สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ มาเลาะตลาด มาหาดูวัวตัวผู้ ตัวนี้ก็ตัวผู้
ไม่ไปพ่อนี่ เดี๋ยวพ่อลูกเดี๋ยวมา พ่อลูกเดี๋ยวลงมาเอาเลยเดี๋ยวเดี๋ยว แดงนี่
มาดูวัวนะคะ
ทางไหนแม่
อ๋อได้แล้วจ้ะ มาเอาตัวผู้ได้แล้ว
ไทยบ่มี
ก็เลยจะถ่ายคลิปไปดู
ของผมครับ 35,000 พอเลย
วันนี้ตัวผู้ร้าย มานัดนี้ตัวผู้ร้ายนัดไปแล้วว่ามีตัวผู้
หยอกด้วยกันเมื่อบัดไหนก็หยอกด้วยกัน มันไปหยอกมันก่อน
ชมบรรยากาศค่ะ
แต่ว่าเอาไปเลี้ยงไว้
งานดีเด้
เอาไปจิ้มไว้ ท่านด่วนยังไง
ไปเราวันนี้ไปกินไปแล้ววันนี้มันปวดงานเลยวันนี้ยังคนเราจะขายวันนี้เนี่ยตัวมันนี่ ของเลี้ยงมัน มันเอา
คนขาว ใช่ขาวหล่อๆ เพื่อนให้เอาขึ้นรถด้วย
เอามัน
เอาอยู่นี่ไปสิไปให้กำไรเฮา
มัน
บ่โดนเลี้ยงไปยินว่า ไปเว้า แล้วพี่แถมหยังว่า งัวจังได๋ขายเท่านี้เด้อเฮาซื้อ7,500ให้แม่ลูก
สภาพเบิดเราเด้อ
ได้ขายงัว
เหลือแม่ลูกเนี่ยเหลือคมเนี่ยคมเดียว ลูกแม่ครับ
พ่อใหญ่น้อยบ้านน้องหวามาหาพ่อใหญ่จันแก้ทิพย์แน่ พ่อใหญ่น้อยบ้านน้องหวามาหาพ่อใหญ่จันบ้านแม่นะจ้า
ชมบรรยากาศค่ะ
บ้านน้องหวา
วันนี้พามาชม
ลูกเหลือคมเดียว
พี่น้องเฮาบ่ต้องเปล่าเด้อค่ะเด้อถ้าเห็นควายเห็นหยังหลุดไปก็จับผูกจับมัดไว้ค่ะ
ไม่ใช่ขายได้เท่าไหร่ เอฟซี
บ่เหมาเหมือนเด้ ขายพวกรุ่นเท้าๆ นี่ พวกเท้าๆ นี่
บ่ เท้าๆ เราตัวละหมื่น
โอ้
ย เราตัวละหมื่น
ไอ้นี่ตัวละ 4,000 ลูกสาวเราขาย
ฮัลโหล ฮัลโหล เออ ทำไม อะ
ตัวผู้หลายแต่วันนี้
เออ ตัวผู้หลาย
ของตัวนี้
ฮะ ไม่ได้บิเนียมก็อยู่บ้านตานั่นแหละ อยู่บ้านตา เออ
หลังกกมะขาม
อยู่ทางกกมะขาม อยู่หน้าประตูบ้านตาคอนนั่นแหละ อยู่กกมะขามอะ ฮะ
บัวได้บ่
หมดแล้ว
ขายได้บาท
ขายไป 15
มีบ่ 15,500
แม่นแม่ 15,500 เดี๋ยว 16 คนบ่ให้ก็เลยขาย
แพงเนาะ ถือว่าได้ดี
ขายแล้วปะ
ขายได้
15,500
เออ ขายก็ได้หลายแต่ว่า
เนี่ย ได้หลายเลย เขาให้ผม 16 แต่อยู่เทิงรถผมบ่ขายอ่ะ ผมเข้ามาแล้ว
เท่าไหร่ เท่าไหร่
2,000 เศร้าเด้ 2,000
เจ้าของควายดอนนะคะเด้อ ควายดอนกับควายดำราคา
จะรถมาใบบ่
5,500 กับ 3,000
โอ้ มันแล้วแต่ แล้วแต่เขาสิ มาสิเขาบ่เท่านั้นหรอกของเลยนะ
ไปขึ้นรถแบบ
ได้อ้วนมาแน่
อ้วนแล้วขายดีกว่า
ขาย 18
ขาย
มันไม่พอ
เมื่อไหร่
ลูกมันละพูดอะ
ที่เรียบร้อยขายแล้ว
ขายเลย
มา
บ่ขายแล้ว
ไม่ได้ขายมา
ขายหมด
นี่ก็
เนี่ยตัวมันบ่ขายปานใดก็ยังสิถาม
โอ้
ขายตัว
ช่วย ช่วย
ไม่แน่นอน
ฟังเขาจักเอาอยู่ เอาอยู่ไป ของว่าอยู่
ไม่เยอะเลย
ขาย 9,000 เนาะ
ปาด ก็ละว่ามันสิขาย 82 คือว่า
ไปค่ารถขายรถ เอาพันหนึ่งไปเอากำไร
นั่นตัวนั้น15,500เออไอ้ตัวที่เจ้ามองอยู่ ใหญ่กว่าตัวนี้
มันบ่โกคือตัวนี้
บ่โกคือตัวนี้เนี่ย
มันบ่รอ
เออใหญ่กว่าตัวนี้อยู่15,500นั่นนะแดงๆนะ
มันบ่โก
เออ
โอ้บางรถคนบ่รอ
เออมันบางไงว่ะ
ไทยออกไทยหลายก็บ่ได้
เออ
ไปทับไปโค้งโค้งมันสอดจักหน่อย
อืม